ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เอาบรรยากาศตอนเลิกงานมาฝากนะคะ ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ ฝนก็จะมานะคะ หลายๆชีวิตก็กำลังรออยู่นะคะ กำลังหิวอยู่ จำเป็นต้องไปนะคะ จำเป็นต้องไป เพราะว่าถ้าไม่ไปพวกเขาจะรอนะคะ จะรอกินอาหารกับเรานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องด้วยนะคะ ก็มานะคะ มาทุ่งนามาหาเด็กๆ ก็คิดว่าจะรีบเทให้แล้วรีบไปนะคะ เพราะว่าฝนมันจะมานะคะ ฝนมันจะมา คือถ้ามาก็เปียกอะค่ะ เปียกก็ไม่เป็นไรนะคะ เปียกก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเลิกงานแล้ว มันจะกลับบ้านแล้วนะคะ <coughs> ก็ไม่ได้มีพิธีรีตองหาถ้วยหาจานนะคะ เพราะนุกก็รีบกลับมาบ้านนะคะ สุด อ่า เด็กข้างทางนี่เทให้แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่มีเวลาจะถ่ายคลิปนะคะ เออ แล้วก็ <coughs> สองคนนี้เขาสวีทอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ อันนี้สีนิลกับสีทองนะคะ พี่น้องกันเป็นตัวผู้ทั้งสองนะคะ เอ แปลกมากเลยนะคะ ตอนมา ตอนมาใหม่ๆน่ะ สีทองจะตัวเล็กกว่าสีนิลเยอะเลย แต่มาตอนนี้ทำไมเขาโตเท่ากัน โตเท่ากันเลยนะคะ โตเกือบเท่ากันเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้จะพา เอ่อ พี่น้องทั้งห้าสายนะคะ สายฟ้า สายทาน สายฝน สายไหม สายรุ้งนะคะ ขับกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาค่าวัคซีนของน้องด้วยนะคะ จะไปห้าชีวิต อ่า กับอีกหมา หมาหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ แมวหกนะคะ หมาหนึ่ง แมวเจ็ดสี่ เพราะว่าจะพา นี่จะพาลักกี้ไปด้วยนะคะ พาลักกี้ไปด้วย แต่ลักกี้ยัง ยังเล็กอยู่นะคะ ถ้าน้องยังทำไม่ได้จะให้น้องแค่ถ่ายพยาธิก่อนนะคะ ถ่ายพยาธิก่อน ก็จะมีลักกี้แล้วก็มาตินเข็มสาม มาตินกับบัวขาวนี่เขาเข็มสามพร้อมกันนะคะ ก็จะจ้างรถเขาไปนะคะ จ้างรถเขาไป <coughs> น่าจะจ้างเป็นสองแถวนะคะ เพราะว่าเขาพวกเขาต้องนั่งข้างหลังนะคะ สองแถวมันจะมีหลังคานะคะ น่าจะจ้างรถเขาไป ก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็เป็นเวลา <laughs> เวลาพักผ่อนที่เป็น <laughs> พักผ่อนกับหมากับแมวเช่นเคยนะคะ จะพาน้องไปเนี่ยแหละค่ะ ทำวัคซีน ถามคุณหมอแล้วนะคะว่าขาวจะทำหมันได้ตอนไหน เขาบอกว่าถ้าทำวัคซีนเข็มสามเสร็จต้องรอถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนกันยาเนี่ย เนี่ย สิ้นเดือนกันยาขาวสามารถทำหมันได้ ตอนนี้ขาวนี่แบบทำให้นุก อ่า ทำให้นุกกุ้มเลยนะคะ เพราะว่าเห็นตัวเมียเดินผ่านหน้าบ้านไม่ได้นะคะ เขาจะ เขาจะแบบอยากออกไปทันทีเลยนะคะ อยากดิ้นทุรนทุรายออกไป เราก็ต้องคอยพูด คอยปลอบ คอยพูดกับเขาดีๆ คอยลูบหัวเขา ลูบขาเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงยอมเข้ากรงนะคะ แล้วก็ ก็เนี่ยค่ะ ค่าทำหมันของขาวนี่ก็ตามน้ำหนักนะคะ นุกคิดว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่ พันนะคะ เพราะค่ารมยาสลบอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะไปที่ที่เคยทำหมันแมวนั่นแหละค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าการทำหมันที่นั่นเขาโอเคอยู่นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ประมาณ ประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะ ต้นเดือนสิงหาเนี่ยแหละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ